เฮ้ยมาแล้วทุกคนเอ้ยมังกรมับ และเขาเลี้ยวหลบต้นไม้พอดีเอ้ยข้างหน้าเต็มเฮ้ยพ่นไฟเลยพ่นไฟไล่หมดอุ้ยแต่จับเร็วมากเดี๋ยวหาจังหวะ กระโดดมับอืมมาแล้ว ฮึบมาเลยลูกจ๋าโอ้โห วิ่งเร็วได้ไงอ่ะชนได้เมื่อกี้ชนได้โอ้โหอยู่ๆวิ่งเร็วเฉยเลยมีอัปเดตเข้ามานะครับก็คืออัปเดตแฟนตาซีนั่นเองสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแบบด่านใหม่นะครับซึ่งด่านใหม่ราคาอยู่ที่สามสิบห้าล้านไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะทุกคนสัตว์เลี้ยงของด่านใหม่เนี่ยมีแค่สองตัวนะอันนี้ใช่ไหมมิโนทอร์ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยสำหรับ skill ของเขาเนี่ยสามารถพุ่งชนนะเป็นแบบเก็บ stack ห้าครั้งพอแบบชนเก็บ stack ใช่ไหมเขาจะมีเหมือนเป็นแบบคือวิ่งเร็วมากนะคือ skill ดูเจ๋งมากทุกคนแต่น่าจะชนสัตว์เลี้ยงไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีเอ่อเป็นพวกแบบนี้เลยทุกคนยูนิคอร์นครับอันนี้ exclusive ครับเดี๋ยวต้องรอประตูมิติเปิดนะไปโดยการใช้ประตู warp ตรงกลางนะครับ เรา warp มาตรงกลางแล้วมีอะไรบ้างก็เจอเจ๊ผมแดงนะครับขายของตรงนี้อันนี้ขายเหมือนข้างนอกเลยดีนะเราไม่ใช้ ruby ซื้อนะทุกคนแล้วก็มี mana crystal นะครับแล้วก็รั้วโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ก็คือมีมินิทอร์ใช่ไหมแล้วก็เป็น มังกรนะครับอันนี้ก็น่าจะหาได้จากตามด่านและนี่ตัวอะไร โอ้ my god สำหรับวิธีการได้ก็คือขี่เขาบอกให้ขี่แต่ไม่รู้ว่าต้องขี่ไปแค่ไหนอ๋อก็คือต้อง ต้องขี่ทั้งงูนะครับแล้วก็เป็นสิงโตแล้วก็เป็นมังกรโอ้ my god อันนี้ถือว่ายากนะทุกคนนะครับงูนี่น่าจะง่ายๆสิงโตก็ง่ายครับ แต่มังกรล่ะนะครับสำหรับวิธีการได้มังกรก็คือให้เราขี่ไป ถึง ห้าพัน เมตรนะครับแล้วก็ขี่ฟีนิกซ์นะทุกคนต้องเป็นฟีนิกซ์ที่อยู่ในป่านะไม่ใช่ของเรานะครับทุกคนก็คือเราต้องขี่ไป ห้าพัน ก่อนกระโดดขี่ฟีนิกซ์ขี่ฟีนิกซ์ปุ๊บไปยันด่านใหม่แล้วเราจะเจอมังกรเขาว่างั้นครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบตัวแบบสามหัวนะทุกคนถือว่าหน้าปกนะนะครับก็เลยต้องขี่ทั้งสามตัวนี้ภายในเกมเดียวนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงเอ่อสองแสงทั้งสองตัวนะทุกคนแล้วก็เออจะมีพวกสัตว์เลี้ยงแบบ exclusive ก็คือหมาจิ้งจอกอันนี้คือหน้าปกเหมือนกันเลยพระเอก นะครับเก้าหางสำหรับวิธีการได้ก็คือนี่เลยมานาคีตัสเขาบอกว่าให้ อ่ะอ้าวเกาะหาย <laughs> ตกใจหมดเขาบอกว่าให้ซื้อมานาคีตันนะทุกคนที่ซื้อจากร้านแฟนตาซีนะก็คือที่ผมไปดูนะแล้วก็ดูเหมือนว่าอะไรอัปเดตห้ามีโอกาสลบสามสิบสามเอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจครับทุกคนซึ่งผมยังหาค่าเงินใหม่ไม่ได้อ่ะยูนิคอร์นก็เหมือนกันนะครับยูนิคอร์นเหมือนกันเลย และนี่คือตัวอะไรครับเนี่ยเออเหมือนกันเลยฮะเพราะฉะนั้นมานาคิตันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนกลับฟาร์มก่อนผมวิ่งผมไปวิ่งเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้สิงโตในการวิ่งนี่ครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ผมชอบครับกำลังพูดถึงเลยก็คือเขาจะให้เราเลือกด่านได้เพราะฉะนั้นผมจะเลือกด่านทะเลทราย อ่าแล้วก็ด่านใหม่ด่านไดโนเสาร์แล้วก็นี่ละกันนะครับเห็นไหมเราสามารถเลือกได้สี่ด่านนะทุกคนแล้วก็ผมลืมเลือกด่านไอ้นี่เลยทุกคนอะไรนะซาวาน่าเพราะเขามีสิงโตเขาจะใช้งูอะไรครับ คือถ้าเขาใช้เป็นงูเขียวๆที่มีความสามารถบวกความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องไปด่านป่าใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นผมเลือกมั่วหมดเลยเนี่ยผมจะยอมพีชีพไปก่อนละกัน สำหรับวิธีการเลือกด่านของผมก็คือ jungle ต้องเข้าละหนึ่งนะครับซาเวนน่าต้องเข้าด่านใหม่ต้องมา หลังจากนี้คือ หลังจากนี้ก็เป็นด่านทะเลทรายละกันครับคือเราต้องมีแน่ๆละสามด่านนี้ทุกคนเขาเหมือนแบบบังคับเล่นครับเนี่ยเนี่ยสามด่านเนี้ยคือถ้าเราแบบอยากได้สัตว์ใหม่นะครับมาครับผมเดี๋ยวเราจะมาโชว์ skill มิโนทอร์ไปในตัวเลยละกันครับเราสามารถวิ่งชนได้เลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะลองชนให้ทุกคนดูนะเป็นการแบบเก็บ stack ทุกคนเห็นไหม นี่ชนต่อเหมือนแบบเราต้องชนต่อเนื่องด้วยนะไม่ขึ้นเฮ้ยตัวอะไรมันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังผมหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองทุกคนใหญ่ๆเมื่อกี้แต่เขาไม่วิ่งขึ้นมานะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ชัดเลย ชัดเลยผมกด E รัวๆครับทุกคนตอนนี้ขึ้นมา นิดนึงเออโอ้ my god โอกาสเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในด่านนี้นะทุกคนอู้ตัวใหญ่จริงแต่ตัวนี้เขามี quest อะไรไหมเอ่ยไม่น่ามีนะเท่าที่อ่านก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไปให้ถึงเอ่อ ห้าพัน เมตรด้วยนะทุกคนเพื่อเจอมังกรครับ แต่อันนี้คืออะไรนะทุกคนเราจะเรียกว่าอะไรตัวนี้สามหัวแล้วครับ โอ้โหคืออัปเดตนี้คือเท่มากนะสัตว์แต่ละตัวเขาแบบโดดเด่นมากทุกคนก็คือแบบในโลกแฟนตาซีเลยผมว่าอัปเดตไดโนเสาร์ดูเท่ดูเถื่อนแล้วนะนี่เจอแฟนตาซีเข้าไปครับเอ้ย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 คุณอย่ามาหลุดหรืออะไรตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะนี่เป็นเออเรียกได้ว่าอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ก็ไม่สดมากเพราะว่าผมก็ถือว่ามันเล่นหลังประมาณตีหนึ่งกับตีสองบางทีเสียงอาจจะแหบก็ขออภัยทุกคนผมตื่นมาผมก็ซัดเลยอะนะครับอัปเดตพอดี เฮ้ยงู งูนี่หรือเปล่า คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้ก็คือคุณอย่ามา shutdown เซิร์ฟตอนนี้หรือว่าแก้นะครับคือเกมนี้เวลาเขาแบบอัปเดตมาแล้วถ้าเราเจอแล้วคือเขาแก้เขาตัดเลยนะครับเขา shutdown เซิร์ฟเลยนะเขาไม่รีรอนะทุกคนปิ่มๆแล้วเหลืออยู่ติ่งหนึ่งงูยังอยู่นะทุกคนงูยังอยู่นะครับข้างหน้าแต่ผมไม่ได้ขี่นะเดี๋ยวรอเจอมังกรก่อนนิดเดียวนิดนึง เออเอออะไรอะไรตัวหมุนๆนะเมื่อกี้ โอเคทุกคนเราได้มาครับสำหรับเอ่อมังกรไหมอันนี้มังกรเนาะมังกรสามหัวโอเคครับเดี๋ยวก็ไปกันต่อเลยทุกคนสำหรับเอ่อ ห้าพัน เมตรเดี๋ยวเราไปเจอฟีนิกซ์กันก่อนครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าหัวมังกรของผมหายไปไหนหนึ่งหัวเนื่องจากผมชนทุกคนแต่ผมชนอะไรไม่รู้นะแต่เขาก็มีการกลืนกินได้เหมือนกันนะ นั่นน่ะสิผมชนอะไรนี่ครับมี skill นะทุกคน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าลืมอ่าน skill นะครับแต่วิ่งมาเกือบเจอฟีนิกซ์แล้วทุกคนอีกนิดเดียวครับ ผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่าเราจะต้องขี่ฟีนิกซ์ไปนานแค่ไหนนะครับแต่เขาบอกว่าเราต้องขี่ฟีนิกซ์แบบแล้วก็คือเจอใช่ไหมเจอฟีนิกซ์ห้าพันใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ไป ไปถึงด่านใหม่ซึ่งไอ้ข้างหน้าด่านใหม่นะ ฟีนิกซ์ว่าไงฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์คุณว่าไงครับตอนนี้คือมังกรผมเหลือแค่สองหัวเอ้ยแล้วมีอีกหัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่อีกหัวหนึ่ง <laughs> เขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดโอ้โห <laughs> เปลี่ยนปุ๊บเหลืออยู่สองหัวเหมือนเดิมเอาล่ะฟีนิกซ์ come on โอเคอยู่ข้างหน้า ถึงปะเนี่ย ถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเจอด่านใหม่ทุกคนเมื่อกี้คือเหมือนแบบน่าจะไม่ทันรอบเขานะครับคือด่านหมดพอดีเลยมาแล้วข้างหน้าทุกคนข้างหน้าว่าไงครับฟีนิกซ์ครึ่งหลอดแล้วตอนนี้อย่านะกิ้งก่าคุณถอยไปก่อน มาไหมครับไม่รู้ว่าจะมาเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูก่อน เฮ้ยมาแล้วทุกคนเอ้ยมังกรมับ และเขาเลี้ยวหลบต้นไม้พอดีเอ้ยข้างหน้าเต็มเฮ้ยพ่นไฟเลยพ่นไฟไล่หมดอุ้ยแต่จับเร็วมากอย่าบอกนะเขาจะมีข้างอะไรไหมและหินงอกหินง้อยตก โอเคได้อยู่และคำรามคำรามมาแต่จับเร็วมากโอเคอยู่ถือว่าเจ๋งแจ๋วผมเอ้ยปรับเลนหรือเปล่าเออเออกระตุกมองไม่เห็นนะบินขึ้นบินขึ้นมองไม่เห็นโอเคได้อยู่อย่าครับอุ้ยชิว แต่ skill อะไรนะ เรียบร้อยแล้วผมสำหรับมังกรนะทุกคนถือว่าจับได้ค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นสิงโต เรียกได้ว่าเราต่อเนื่องนะครับสิงโตคุณอยู่ไหนคุณออกมางูไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับเออสัตว์ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับเขามีสามหัวคำรามคำรามแล้วกินได้ไหมขอลองได้ไหมถือว่าขอลองโอ้ยชนทุกคนเหมือนจะแย่ผมต้องเปลี่ยนตัว ผมขอเปลี่ยนตัวเลยอ่ะ แต่อย่าขี่มังกรอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ยแต่ถ้าผมไม่เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนครับเราต้องยอมสละเรือนะทุกคนอันนี้เพื่อแบบไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องขี่ฟีนิกซ์ไปเจอนี่แต่แต่ฟีนิกซ์นี้คือถ้าเราไปเจอด่านใหม่พอดีเราก็ไม่ต้องไม่ต้องจับนะทุกคน แต่ผมจะจับนี่ก่อน scorpion rainbow หนึ่งสองสามอืมตัวนี้ยังไม่ได้เลยครับตั้งแต่อัปเดตที่แล้ว แต่กระตุ่งนะกระตุ่งนะภาพคุณวามนะครับอันนี้แล้วก็สำหรับเอ่อนกจากทะเลทรายที่เป็นสัตว์เลี้ยงสองแสงเนี่ยเขาให้ขี่แมวทะเลทรายสามตัวนะทุกคนเพื่อเจอ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน โอเคงั้นเราไปก่อน <laughs> คือตอนนี้สัตว์เยอะมากอะนิดนึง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  scorpion คุณนานเกินไปอะครับอืมได้ละคือไม่สิงโตก็งูอะตอนนี้นะครับสิงโต คุณอยู่ไหน คุณออกมาเลย คุณออกมาเดี๋ยวนี้ผมว่าจะต้องลง scorpion นะทุกคนถึงแม้เขาจะแบบเฟี้ยวเนี่ยแต่เขาจะวิ่งเลยไงไอ้ยจะมาเฮ้ยเลยจริงแล้วผมโดดเดี่ยวเอ้ยหูขอบคุณมากผู้ช่วยหลบมุม สุดยอดเลยพี่งูคุณคือพระเอก แต่เมื่อกี้เจอจริงเมื่อกี้เจอสิงโตจริงเห็นไหม เดี๋ยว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 ผมต้องขี่ตัวตัวเฮ้ยตัว แม่งเอ้ยโอ้โห ผมกดจะเปลี่ยนตัวแล้วนะเมื่อกี้ถ้าตัดสินใจลง scorpion ก่อนเราก็คงได้แบบ combo แบบต่อเนื่องนะทุกคนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห สภาพอากาศเกมนี้เขาทำดุดันเกินไปนะ นะครับคือทำสวยมากทุกคนและไหนคือ ตัวมังกรฮัวฮ่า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  เขาเป็นมังกรที่ทะลุมิติมาอีกมิติหนึ่งด้านครับผมนี่ลงเลยเข้าไปในสวนสัตว์แต่ดำมืดเลยนะติดไหมติดสักหน่อยปะติดเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ใหม่นะครับโอเคที่แน่ๆเราได้สัตว์เลี้ยงสองแสนมาแล้วหนึ่งตัวแต่ยูนิคอร์นนี่ต้องใช้มานงมานาเดี๋ยวต้องรออีเวนต์ไหมอีกครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเดี๋ยวก็รอดู อ่ะสรุปเขาชื่อไฮด้าจริงทุกคนสำหรับ skill ของเอ่อไฮด้าตัวนี้นะทุกคนก็คือการฟื้นฟูไฮด้าเนี่ยเริ่มต้นด้วยสามหัวก็คือสามชีวิตนะเมื่อเราชนเนี่ยเขาก็จะแบบเสียหนึ่งหัวใช่ไหมนะครับแล้วก็การกินคือไม่รู้ว่าเขากินอะไรนะครับคือสามสิบวิเนี่ยเขาจะมีแบบการบ้าคลั่งเป็นเวลาสามสิบวินะทุกคนระหว่างเอ่อการให้อาหารการให้อาหารข้างคืออะไรทุกคนก็คือกินสัตว์หกชนิดที่แตกต่างกันนะเพื่อสร้างหัวใหม่โอ้ยโหเรียกได้ว่าถ้าเล่นดีๆก็เหมือนอมตะเลยเนี่ยทุกคนแล้วก็เหมือนจะมีการยิงพิษด้วยนะทุกคนในขณะที่ใช้งานอยู่จำนวนเอ่อจะเพิ่มอ๋อก็คือถ้าเรามีหัวเยอะก็ยิงไปเลยสามพิษน่าจะคล้ายๆกับงูพิษจากทะเลทรายนะทุกคนสำหรับมังกรก็คือนะครับเขาจะมี skill ความเกรี้ยวกราดของมังกรนะทุกคนทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยคือกลัวนะทุกคนนะครับในระยะใกล้เคียงเนี่ยกลัวแล้วก็การกินสัตว์ที่ติดความกลัวห้าตัวภายในระยะเวลาที่กำหนดครับเขาจะมีสถานะอะไรอ่ะ Inferno ทุกคนคืออะไรปล่อยไฟครับระหว่างที่บินอยู่เนี่ยเขาจะเข้าสู่โหมดบินเร็วแล้วพ่นไฟด้วยนะทุกคนอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เหรอถ้าเราติดสถานะนี้ได้เหรอเขาจะเผาสิ่งสิ่งของนะทุกคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับตลอดทางจนกว่าจะแบบเหมือนหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นมังกรไหมบินช้าไปหน่อยนะมังกรกินไม่ทันเลยอะคือเราต้องคำรามก่อนนะทุกคนงานนี้ คำรามมาลูกปึ๊บทำไมมาอะไรไม่โดนคำรามกิน มับอืมขอเคี้ยวหน่อยครับหนึ่งตัวโอ้โหถือว่ายาก เนี่ยเพราะว่าการคำรามเนี่ยเขาไม่ได้กลัวตลอดนะทุกคนและข้างหน้าครับ งู โอ้แต่อยากขี่มังกรไปก่อนนะพี่งู ไว้ก่อนแล้วกันเนอะยังมีเวลาแต่ถ้าเจอสิงโตปุ๊บผมกระโดดขี่ทันทีเลยทุกคน เอาล่ะคำรามเลย มับหนึ่งตัว โอ้ไม่ทันนะทุกคนพูดตามตรงเลยเขาบินช้าครับช่วงนี้ ชั่วโมงการบินคือไม่ค่อยเร่งด่วนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิตตันทุกคนอ๋อ อาจจะมองไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้นะครับเขาจะมีคิตตันหล่นลงมาเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับไข่ไดโนเสาร์เลยนะทุกคนที่แบบมีโอกาส drop ไข่ไดโนเสาร์นะครับอันนั้นจะเป็นวิธีการหาคิตตันนะครับ เป็น mana คริสตัลทุกคนซึ่งเอาไปซื้อในร้านค้าแฟนตาซีที่ผมพาทุกคนไปดูอ่ะซึ่งเขาจะใช้อยู่สี่ใช่ไหมทุกคน และดูเหมือนว่าจะเป็นการสุ่มอ่ะสุ่มสัตว์เลี้ยง exclusive ครับไม่ว่าจะเป็นหมาจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมหรือจะเป็นเอ่อยูนิคอร์น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรนะนั่นแหละผมลืมเอ้ยแต่อันนี้ไม่เกี่ยวหินเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับอย่าไปชนนะหินม่วงๆนะครับทุกคนดูเกมตลกร้ายกับผมมากนะผมเจอสิงโตครับแต่ขี่ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าผมยังไม่เจอนี่ไงคือถ้าผมแบบไปขี่สิงโตใช่ไหม ผมก็จะขี่ฟีนิกซ์ไม่ได้แล้วนะครับและถ้าไม่ขี่ฟีนิกซ์ผมจะไม่เจอมังกรโอ้โห เกมแต่เราเจอมังกรแล้วตอนนี้โอเคต่อไปก็คุณงูอย่าเพิ่งไปโอ้โหไปซะละนะครับเรียกได้ว่ากระโดดจับรัวๆแต่มิโนทอร์ดีมากทุกคนนะครับคือช่วงแรกๆอ่ะถ้าใครแบบอยากเจอฟีนิกซ์อะไรรัวๆอย่างนี้นะให้ทุกคนใช้มิโนทอร์เนี่ย แล้วก็ให้ skill เขาแบบพุ่งไปเร็วมากซึ่งเร็วมากทุกคนถ้าต่อเนื่องอ่ะแป๊บเดียวถึง ห้าพัน เมตรเลยครับขี้โกงมากนะแต่ตอนนี้สิงโต คุณออกมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหเปลี่ยนเลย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 เปลี่ยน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  เปลี่ยนตัวนี้ก่อนก็ได้ ยีราฟด้วยว่ะไม่ใช่ยีราฟม้าลายม้าลายถึกๆม้าลายคุณมีชีวิตเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอ้ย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 ผมเจอสิงโตครับทุกคน สิงโตมาแล้วอยู่ข้างหน้าผมอย่าเพิ่งหายนกกระจอกเทศไปแล้วผมเนี่ยทำการขี่งูแล้วนะครับตอนนี้วิ่งอ้าวแล้วมาอยู่ตรงนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะใช้มิโนทอร์นะในการวิ่ง เพื่อ speed ไปถึง ห้าพัน เมตรนะครับเร็วมากนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้มิโนทอร์นะครับซัดมารัวๆจากเอ่อ สามพัน อ่ะ <laughs> มาจนถึง ห้าพัน ในเวลาแบบสั้นๆเลยครับทุกคนแต่ตอนนี้เราต้องเจอด่านใหม่นะทุกคนเจอด่านใหม่ปุ๊บขี่มังกรปั๊บ เจอสามหัวเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้แต่ไม่รู้จะเจอจริงหรือเปล่านะทุกคนยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนกำลังใจมานี่ผมจะได้ฟีนิกซ์อีกตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วข้างหน้าอย่านะอย่าชนนะเดี๋ยวถ้าชนเขาปุ๊บเขาพุ่งเลยมังกรนี่ผม ร้องไห้เลยนะ <laughs> โอเคมังกรมาแล้วทุกคน เดี๋ยวหาจังหวะ กระโดดมับอืมมาแล้วฮึบมาเลยลูกจ๋าโอ้โห วิ่งเร็วได้ไงอ่ะชนได้เมื่อกี้ชนได้โอ้โหอยู่ๆวิ่งเร็วเฉยเลยแต่จับง่ายทุกคนจับง่าย แต่กว่าจะเจอทั้งสามตัวนี้ก็น่าจะยากเมื่อกี้อะไรยิงเปี้ยงป้างบนท้องฟ้า ถือว่าชิลถือว่าชิลอยู่ สวยงาม แต่ก็ถ้าเราดวงดีมากพอก็จับไม่ยากนะตัวนี้ อุ้ย skill ดูอลังการเหมือนกัน เขาน่าจะมีแบบหลายๆ skill นะทุกคน และเรียบร้อยครับ สุดยอดมีการปล่อยพงปล่อยพิษนะเพราะว่าเขามีหัวอะไรบ้างนะมีงูใช่ไหมงูเป็นหางนะครับแล้วก็มีมีหัวหัวแพะเหรอนะครับหัวสิงโตแล้วก็ตรงกลางหัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นหัวมังกรนั่นแหละแต่ cooldown เร็วนะตัวนี้น่าจะมันอยู่ทุกคนมีสามหัวใจแต่ผมใกล้ร่วงแล้วแต่ไม่เป็นไรต่อให้ผมจะร่วงตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยนี่คิตตันอ้าวโอ้โหยังไม่ทันได้เก็บมานะโอ้โหแต่มองไม่ค่อยเห็นฮะเอาใส่ลงไปเลยครับตัวยังน้อยๆอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวต้องป้อนข้าวกันนิดนึงนะทุกคน ตอนนี้อีเวนต์น่าจะเกิดอยู่นะครับนี่ครับเป็นประตู เดี๋ยวเราเข้าไปในประตูนะทุกคนประตูใกล้ปิดแล้วว่าแต่ผมยังไม่ได้สักหนึ่งมานาเลยอะสำหรับเออโซนมานานี้ก็คือมีแค่ร้านค้าตรงเจ๊ตรงนี้ใช่ไหม ผมเมื่อกี้เสียดายมากถ้าได้สักหนึ่งมานาก็คงดีแต่นี่คืออะไรอ่ะผมไม่แน่ใจเนี่ยอันเนี้ย potion อันเนี้ย นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องซื้ออันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ทุกคนยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้า